เอาละครับทุกคนครับ สวัสดีใน อี พี ที่ ห้า นะครับ เป็น อี พี สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะทุกคน ปืนหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นปืนที่เป็นปืนกลหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันยังขาดปืน snipe อยู่นะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยเลือก อี พี เนี้ย อี พี ที่ ห้า เนี่ยเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับ snipe เลยนะครับ เป็นกระบอกเดียวเลยที่ผมเนี่ยคิดว่ามันได้ทั้งรุกทั้งรับเลยนะครับ แปลกๆไว้ฟังแล้วก็อ่ะเอาเป็นว่ามันสามารถเล่นได้แล้วกันนะทุกคน ปืนกระบอกนั้นนะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และไปดูกันนะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันคือปืนอะไรแต่งยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนก็มองแล้วก็ตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วนะครับว่าปืนอะไร ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับ ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา สิบ โมงจนถึงตีสองนะครับ ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็ม Classic เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับ เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ ไลน์ at Top Up Gamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคน หรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ปืนนี้เนี่ยมันชื่อว่าปืน vss Marksman Rifle นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้แต่งมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็อาจจะถูกอกถูกใจหลายๆคนที่ชอบเล่น snipe แต่ก็อยากได้บูด้วยนะครับ ปืนนี้เนี่ยผมแต่งอะไรไปบ้าง มาเริ่มกันเลย เราเริ่มจากตัว Practical นะครับด้วยเป็น grip เนี่ยผมเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเราจะใส่เป็น grip เอียงเพิ่มขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าผมขอแค่นี้แล้วกันนะครับ ใช้เป็นตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขาทรายนะครับ ซึ่งขาทรายตรงนี้เนี่ยที่ผมติดตั้งเข้ามาต้องบอกก่อนนะว่าเราเล่น snipe เราสามารถนอนยิงไกลๆก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบว่ามันอ่ามันเป็นลดในส่วนของ handling ลงอ่ะไม่ติดได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวขาทรายคือถ้าเกิดใครไม่ค่อยได้นอนยิงหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องติดก็ได้ แต่ว่าผมเผื่อไว้นะครับ แล้วก็ส่วนของแบเรลเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวนี้เลย มีตัวเดียวให้เราเลือกอะนะมัน เลือกไม่ได้เยอะนะครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นของไฟฉายหรือเลเซอร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ติดนะครับในส่วนของข้างหน้าแล้วก็ทางนี้ก็ไม่ได้ติดเหมือนกัน แล้วก็ผมไปติดในส่วนของ upper นะครับ upper เนี่ยผมติดเป็นตัวเลเซอร์พวกนี้เข้ามานะครับ แล้วแต่ชอบนะ อยากจะติดแบบไซส์ไหนแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นกล้องนะครับ กล้องเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราอาจจะใช้เป็นคูณแปดหรือว่าเป็นตัวอ่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้คูณหกก็ได้แต่จริงๆผมแนะนำว่าใน map ใหม่ๆใน patch ตรงนี้เนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวอ่าไว้ Post Pro ดีกว่า เพราะว่ามันอ่าค่อนข้างมองหาศัตรูได้ง่ายอะแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็โอเคแหละ ผมมองว่าอันนี้ก็ดี แต่ข้อเสียของมันคือเวลาเราเจอพวก smoke เนี่ย มันจะขาวหมดเลยนะ ต้องบอกก่อนนะครับอ่ามันจะไอ้นี่ไปเลยมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยติด scope เอียงเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้บู๊ในระยะใกล้นั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ปลดล็อกมานะครับ เป็นตัว จี แซด ขีด หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปติดแล้วแหละเราไม่ทำ quest มาติด แล้วก็ในส่วนของสต็อกนะครับ ซึ่งมีตัวเดียวให้เลือกเนี่ยก็คือใส่ไปเลย <laughs> magazine ผมใส่เป็นตัว สี่สิบห้า นะครับ จริงๆใส่ สามสิบ ก็จะดี แต่ว่าแม็กมันน้อยไปหน่อยยิงไม่ค่อยสะใจนะครับ ก็เลยเลือกเป็น สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของเมาส์เนี่ยเป็นสีดำก็ได้นะ ถ้าอยากได้ดำเท่ๆทั้งหมดเลย แต่ถ้าอยากได้ตัดหน่อยก็อาจจะเป็นสีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปตามความชอบนะครับ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลแต่งมาประมาณนี้ เราไปดูส่วนของ calibrate กันหน่อยแล้วกันนะครับ calibrate เนี่ยผมดันนะครับ ในส่วนของ range ไปทางขวาสุดเพื่อจะไปเอาความเร็วของกระสุนที่วิ่งไปนะครับ ด้วยความที่มันเป็น snipe แล้วเราสามารถนอนยิงได้เนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะเอาความเร็วกระสุนนะ หรือว่าในส่วนของ Fire Stability เนี่ยจะติดไว้ก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ด้วยความ snipe เราไม่ต้องมาแบบยิงให้มันนิ่งขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเอาเป็น default แล้วกันนะครับในส่วนต่อมาเป็น foregrip นะทุกคน foregrip เนี่ยผมจะเลือกเป็นอ่า extra control นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างเนี่ยจะเป็นอ่าเป็น stability moving นะครับ คือเหมือนแบบเวลาเราวิ่งเนี่ยเราสามารถยิงให้นิ่งขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ optic เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง แล้วก็แปดมิลลิเมตร นี่คือ preset ที่ผมชอบใช้มากๆสำหรับ scope นะ ทั้ง สองตัวเลย โอเค แล้วก็ในส่วนของสต็อกนะครับ สต็อกเนี่ยเราจะเอาความนิ่งก็ได้นะ หรือจะเอาความไวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบละกัน ส่วนตัวผมเนี่ยผมขอแบบกลางๆแล้วกันนะ ได้ทั้งสองค่านะครับ นี่แหละ นี่คือปืนที่ผมแต่งมา เราไปลองดูกันในสนามกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันโอเคมากน้อยเพียงใดนะครับ นัดละเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบห้าหรอ สองนัด นัดละหกสิบสอง ถ้ายิงตัวล่ะ สามสาม หกหก เก้าเก้า สี่นัดถึงจะตาย ถ้าระยะนี้ ก็ยังสามสามอยู่ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่ง หก โอเค เห็นไหม กว่ากระสุนมันจะวิ่งไปมันค่อนข้างช้าครับ เพราะฉะนั้นนะทุกคนผมมีวิธีในการเล่นเจ้าปืนกระบอกนี้แบบมันๆมาให้ทุกคนได้ลองสัมผัสกันนะครับ ให้เราเนี่ยใช้สโคปนี้นะครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ อ่า และ และ และยังไม่จบแค่นี้ทุกคน เรากดตัว B นะครับ ให้มันเป็นโหมด ออโต้ และเล่นแบบนี้ เป็นไง เป็นไง เอาบ้า อย่าไปใช้ scope ใหญ่นะ อย่าไปใช้ scope ใหญ่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะนี่ อืม นี่ บอกเลยว่ายิงมันมาก เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงนะครับ เม็ดละ สามสิบสาม ระยะใกล้เนี่ยขอแค่สี่นัดพอ อืม ทุลี แต่ถ้าเราจะนอนยิง เวลาเราติดขาทรายมาแล้วเนี่ยนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เราต้องใช้ scope ไกลนะครับ เพื่อที่จะใช้ขาทรายแบบนี้ โอ้โห เสียงดีกระสุนยังเพราะ โอ้ เป็นไง โคตรคือ โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปแต่งเล่นกันดูได้นะครับ ทั้งหมด ห้า อี พี สำหรับวันนี้นะ เป็นยังไงนี้บ้างเนี่ย ก็ลองติดตามแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ส่วนผมเนี่ย ผมก็ชอบ preset พวกนี้แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ preset ที่ผมใช้ประจำนะครับ ชอบใจที่สุดแล้ว ในปืนต่างๆนะครับ ถ้าแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ย เวลาเล่นเนี่ย ผมชอบเล่น Recon นะ เพราะว่า Recon เนี่ยมันมีทั้งเช็คยิงเช็คได้ใช่ปะ สร้างจุดเกิดก็ยังได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ที่เล่น Recon เนี่ยก็ไม่ค่อยวางจุดเกิดกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร <laughs> โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยฝากเลื่อนลงไปเนี่ย กดไลค์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่นะครับ ในคลิปใหญ่คลิปต่อๆไปนะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยลองไปแต่งตามกันได้นะครับ ทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันทุกคนนะ บ๊ายบายนะครับ